สวัสดีครับ ผมนายชนินทร์ ปักขาตังครับ วันนี้จะมานำเสนอโปรเจกต์ควบคุมอุณหภูมิห้องอัตโนมัตินะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเซ็นเซอร์ วัดอุณหภูมิ ดี เอช ที สองสอง ครับ แล้วก็มีรีเลย์ไว้จ่ายไฟครับ แล้วก็บอร์ด อี เอส พี แปดสองหกหก เงื่อนไขก็คือนะครับ ถ้าตรวจอุณหภูมิห้องแล้วไม่เกิน สามสิบห้า องศา จะมีไลน์แจ้งเตือนครับ แจ้งเตือนอุณหภูมิแล้วก็บอกสถานะการจ่ายไฟนะครับ ตอนนี้คือต่ำกว่า สามสิบห้า องศา ยังไม่มีการจ่ายไฟนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบ ถ้าอุณหภูมิห้องมากกว่า สามสิบห้า องศา เมื่ออุณหภูมิเกิน สามสิบห้า องศา ระบบก็จะจ่ายไฟครับ เพื่อเปิดใช้งานเครื่องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเช่นพัดลมหรือแอร์ครับ ครับ ก็จะแจ้งเตือนเข้ามาที่ไลน์เดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันเลยนะครับ
ครับ ในส่วนของโค้ดก็จะมีกำหนดขาพิน ดี เอช ที ให้เป็น ดี สอง ครับ แล้วก็มี Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi Password แล้วก็ Line Token ที่จะเชื่อมต่อกับ Line Notify ไว้แจ้งเตือนครับ ก็จะมีกำหนดค่าเซนเซอร์ แล้วก็รีเลย์เป็นขา ดี ห้า อันนี้เรากำหนดเงื่อนไข Last Level ครับ ในส่วนของการตั้งค่ากำหนด Pin Mode Relay เป็น Output ให้ Relay ดับไว้ก่อน อันนี้เป็นโค้ด Wi-Fi ครับ แล้วก็เซต Line Token ออกไว้ออก Token เงื่อนไขการทำงานนะครับ ให้ Delay สอง วิ อ่านค่าให้ ดี เอช ที อ่านค่าอุณหภูมิมาเก็บไว้ที่ T แล้วเราก็กำหนด temp level เป็นศูนย์เท่ากับศูนย์เราก็สร้างเงื่อนไขครับ ถ้า T มากกว่า สามสิบห้า องศา ให้ temp level เท่ากับ ห้า ถ้าไม่ใช่คือ T น้อยกว่า สามสิบสี่จุดเก้าเก้า ให้ temp level เป็น หนึ่ง ครับ การทำงานก็คือ temp level ไม่เท่ากับ last level นะครับ นี้ให้จอมอนิเตอร์แสดงค่าอุณหภูมิ การทำงานคือ ถ้า temp level เท่ากับ ห้า ให้ ไลน์ แจ้งเตือน ตอนนี้อุณหภูมิ แล้วก็เป็นค่าอุณหภูมิครับ และได้มีข้อความได้ทำการเปิดแอร์ ถ้าไม่ใช่ก็คือต่ำกว่า สามสิบสี่จุดเก้าเก้า ให้ทำการปิดแอร์แล้วครับ ก็มีนี้เป็นส่วนของการควบคุมรีเลย์ ถ้าเท่ากับ ห้า ให้รีเลย์ทำงาน ถ้าน้อยกว่าให้รีเลย์หยุดทำงานครับ ก็อ่านค่าทุกๆ ห้า วิ หรือเราจะตั้งค่าตามที่เราต้องการได้ครับ